สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราก็จะพามาชม ต้นมะกรูดสำหรับการขยายพันธุ์เอาไว้ตัดใบขายกันค่ะ ค่ะ นี่ก็เป็นต้นมะกรูดต้นแม่พันธุ์สำหรับเก็บเอาไว้ขยายพันธุ์นะคะ ก็จะเห็นได้ว่าใบค่อนข้างที่จะใหญ่เลยทีเดียวค่ะ เหมาะสำหรับการขยายพันธุ์มากๆเลยค่ะ ข้างๆบ้านเราก็จะมีทั้งหมดสองต้นค่ะ ต้นนี้เราก็ปลูกเอาไว้ประมาณสามปีค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการตอนกิ่งเอาไว้เต็มต้นเลยค่ะ ต้นแม่พันธุ์ต้นนี้เราก็ทำการขยายพันธุ์โดยการตอนกิ่งนะคะ ค่ะ เป็นต้นมะกรูดที่มีหนามน้อยค่ะ ส่วนต้นนี้ค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นค่ะสำหรับแม่พันธุ์ที่เราจะเก็บเอาไว้ทำการขยายพันธุ์ค่ะ ต้นนี้ก็เกิดจากเมล็ดปลูกค่ะ ต้นใหญ่แข็งแรงมากๆเลยค่ะ แล้วก็มีขนาดใบที่ใหญ่ด้วยค่ะ ทั้งสองต้นเราก็ได้ทำการตอนกิ่งเอาไว้ทั้งหมดประมาณหนึ่งร้อยฝาตุ้มค่ะ ต้นนี้ก็มีอายุประมาณสิบปีขึ้นไปแล้วค่ะ เราก็ปลูกแบบ ที่ไม่เคยรดน้ำ แล้วก็ไม่เคยฉีดยาใส่ปุ๋ยเลยค่ะ ต้นใหญ่สมบูรณ์ดีมากๆเลยค่ะ ต้นแม่พันธุ์ถ้าเกิดจากเมล็ดปลูกก็จะมีหนามที่ลำต้นแหลมคมนิดนึงค่ะ แต่ถ้าเป็นกิ่งที่เขาแตกออกมาไม่นานค่ะ หนามเขาก็จะน้อยค่ะ หนามน้อยไม่เป็นอุปสรรค ต่อการตัดเลยค่ะ ส่วนมากหนามเขาก็จะติดอยู่ที่ลำต้นนะคะ เราสามารถจับกิ่งเขาได้โดยที่ไม่ต้องกลัวหนามตำเลยค่ะ สำหรับต้นนี้นะคะ เราก็ได้ทำการตอนกิ่งเอาไว้ประมาณหนึ่งร้อยกิ่งค่ะ ก็มีเพื่อนบ้านที่อยู่ติดๆกันค่ะ เขาทำใบโหระพาเด็ดส่งโรงงานค่ะ แล้วเขาก็เห็นต้นมะกรูดของเราก็อยากจะได้กิ่งเอาไว้ปลูกค่ะ เพื่อที่จะ เด็ดใบขายส่งโรงงานนะคะ ถึงแม้ต้นที่เกิดจากเมล็ดปลูกหรือว่ากิ่งตอนนะคะ เราก็สามารถที่จะเก็บเอาไว้เป็นแม่พันธุ์ที่จะนำมาขยายพันธุ์ขายได้เหมือนกันเลยค่ะ เนี่ยค่ะ กิ่งอ่อนเขาก็มีหนามเล็ก มากเลยค่ะ จับแล้วไม่รู้สึกระคายเคืองต่อผิวเลยค่ะ แล้วตอนนี้ก็เริ่มที่จะติดลูกแล้วค่ะ เขาก็จะติดลูกในช่วงฤดูฝนนะคะ ต้นนี้เขาก็เคยติดลูกมาทุกปีเลยค่ะ ซึ่งลูกเขาก็ใหญ่มากๆเลยค่ะ ก็ให้ลูกดกค่ะ ถึงแม้จะเกิดจากเมล็ดปลูกค่ะ ต้นสูงเลยทีเดียวค่ะ ก็มีความสูงอยู่ที่ประมาณ สิบถึงสิบห้า เมตรเลยค่ะต้นนี้ เราก็ปลูกเอาไว้ข้างๆบ้านค่ะ สามารถที่จะทนแดดทนแล้งได้ดีมากๆเลยนะคะ โรคของมะกรูดก็จะมีบ้างค่ะ ส่วนมากก็จะเป็นพวกหนอนชอนใบค่ะ เราก็ทำการตอนกิ่งได้เฉพาะกิ่งที่เตี้ยๆนะคะ กิ่งที่สูงๆก็เป็นกิ่งที่สวยค่ะ แต่เราก็ไม่สามารถที่จะขึ้นไปตอนได้ค่ะ น่าเสียดายมากๆเลยค่ะ ค่ะ ตอนนี้เราก็ได้ทำการตอนกิ่งมาประมาณ สิบ วันค่ะ รากก็ยังไม่งอกเลยค่ะ รากเขาน่าจะออกดีประมาณ หนึ่ง เดือนขึ้นไปค่ะ หรือ หนึ่ง เดือนเศษๆค่ะ ก็เริ่มที่จะมีรากออกดีค่ะ ก็ให้ดูที่โคนต้นกันบ้างค่ะ ลำต้นมีขนาดตรงแล้วก็แข็งแรงดีมากๆเลยค่ะ ค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็เป็นการพามาชมสำหรับต้นมะกรูด ที่เอาไว้ขยายพันธุ์ตัดใบให้ได้รับชมกันค่ะ